สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางปู่สามเงานะครับ เนื่องก่อนเพิ่นให้เข้าคักเข้าแน่นะครับ ถึงสามตัวนะครับ สองตัวบน สองตัวล่าง 898 89 แล้วก็ 87 นะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับ เป็นเลขไทยหรือเลขลาวนะครับ เพิ่นได้มาไป ก็ลองไปติดตามเบิ่งว่าปู่ให้มาไปรัฐบาลไทยหรือจะเป็นเลขลาว ก็ลองไปรับชมไปฟังจากปู่คือกันนะครับ ว่าเป็นจะได้นำใดนะครับ สำหรับเลขแม่นางไม้ เลขหลวงปู่ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับปู่ครับ
เจริญพรเลยจ้ะ เจริญพรนะ
โอ้ย แนวทางรัฐบาลไทยเขาคักแต่ปู่
ฮะ
รัฐบาลไทยปู่แม่นมากเลยครับ เป็นเลขนางไม้เนาะปู่เนาะ
เออ เลขนางไม้ยังไม่เห็นโผล่มาเลยเนี่ย มันมาตรงกับของเราด้วย คำนวณเราก็ได้ 88 อยู่แล้วไง
ครับ
88 แล้วก็เอา 9 มาที่มันก็ตรงแล้ว คือไม่คิดว่ามันจะหามด้วยซ้ำ ไม่คิดว่ามันจะหามด้วยซ้ำไปนะ
ครับปู่
ถ้าเบิ้ลก็โอ้โห นึกว่าถูกหวยเลยนะ <laughs> รางวัลที่ 1 เลย ได้เยอะเลย เออ
อ๋อ เลขนางไม้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้ว FC เนี่ยมันของหมอรวยแล้วของหลวงปู่มันไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหนด้วยนะ เขาส่งมาคุยกันบอกงวดที่แล้วเนี่ย มันให้ 696 ตรงเลยหลวงปู่ งวดนี้มาบอกอีกแล้ว 889 เราก็ได้ 88 อยู่แล้วไง
อ๋อ ครับผม
เราก็ได้ 88 78 อยู่แล้วที่เราได้นะ เราก็หาตัวใส่นี่แหละนะ
ครับ
ถึงไม่ได้เลขนางไม้มาเลขเราก็เข้าอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เออ
FC ก็ปู่ถ้าได้อีกส่งให้ด่วนเลยนะครับ ปู่ เลขนางไม้กับเลขปู่เลย
เออ เดี๋ยวมาวันอะไรก็ส่งแล้วนะ ครับ แล้วหวยไทยถ้าไปสักอาทิตย์กว่าๆ แล้วเราค่อยปล่อยใจเย็นๆ
ครับผม
ปล่อย
มี FC ร่วม
เพราะเรามันไม่มีเลขล่าง
ครับผม
เออ ถ้าเรามีเลขล่างมันก็จะปล่อยเลขล่างให้ไปจับลอตเตอรี่กันได้
ครับ
งวดที่แล้วมันฟุกนะ ลงล่างนะ
<laughs>
ให้ 87 บนไป มาลงล่างเฉยเลย 98 มาทั้งบนอีก ว้า <laughs> แตกสนั่นเลย โอ้โห
ครับ
มันจะแตกอยู่แล้วหมอรวยใช่ไหม มันจะแตกตั้งแต่งวดที่แล้ว แล้วมันเวียนไหมล่ะ
ครับผม
มันก็ได้ 69 งวดที่แล้ว 69 569 269 3 069 หรืออะไร มันงวดที่แล้วมันจะแตกอยู่แล้ว มันจะวนเวียนจะแตกอยู่แล้ว
ครับ
เออ บอกแล้วบอกว่าแม่ตุ้ยครับ เดี๋ยวจะพาช่องดัง
<laughs> ครับผม
เออ เดี๋ยวพาช่องดังแล้วแม่ตุ้ย ไม่ยอมอ่านไลน์ อ่านไลน์มันช้าไปแล้ว
ครับ ไม่ทันนะปู่เนาะ
ใช่ ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
มันก็เยอะต่อเยอะนะ
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไรก็พูดเล่นกันสนุกสนานไป
ครับ หลวงปู่มี FC ร่วมทำแท็งน้ำนะปู่เนาะ ทั้งหมด
จ้ะ วันนี้
ก็ทั้งหมด เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะปู่เนาะว่าประมาณเท่าไหร่นะปู่เนาะนะครับ เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ปู่ฟังสักหน่อย แต่จะไม่ได้อ่านรายชื่อนะปู่เนาะ เพราะว่าอ่านรายชื่อเดี๋ยวผิดกฎยูทูบเขานะครับ
จ้ะ ไม่ต้องอ่านหรอก เดี๋ยวก็โมทนาไปทีเดียวมันก็ได้บุญแล้วทำมานะ
มี
น้ำเนี่ยมัน
ทั้งหมด 7,000 บาท เอ้ย 7,000 คะแนนนะปู่ 7,000 คะแนน
7,000 จ้ะ
ครับผม 7,000 คะแนนเนาะ เดี๋ยวหมอรวยโอนให้ปู่นะครับเนาะ ครับผม โอ้ ขอบคุณหลวงปู่หลายที่
ปู่ก็ขออำนวยอวยชัยกับเอฟซีทุกหมอรวยนะ
ครับผม
ช่องหมอรวยหรือที่ติดตาม
ครับ
ก็จะบอกไปอีกนะ 7,000 ก็ยังขาดอยู่อีก ขาดเงินอยู่ 15,000 ประมาณ 15,000 เนี่ยนะ
โอ้
อาจจะเกิน ได้ครับผม อาจจะขาดอีกนะ เดี๋ยวก็บอกไปหน่อยนะ
ครับ ครับ
ก็เอฟซีก็ช่วยหลวงพ่อหน่อย ให้มันลุล่วงไป จะซื้อแท็งก์อีกสามลูกนะ ลูกละ 3,000 ลิตรเนี่ย สี่ลูกนะ แล้วก็อาจจะมีค่าแรงอีกสัก 5,000 นะ
ครับผม
ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกินไปมันก็ไม่เป็นไรนะ เกินหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปใช้อะไร ก็จะมีศาลารองรับอีกนะ
ครับผม
มีศาลารองรับ ตอนนี้หลวงพ่อทำแท็งก์ให้เสร็จก่อน
ครับ
จะได้บุญไปด้วยกัน ได้บุญมีบารมีทานไปด้วยกันนะใครอยากจะเสริมดวงมาหาหลวงพ่อได้เลย
โอ้
มาหาหลวงปู่ได้เลย
ครับ
นะ ไม่คิดกระตังนะ ไม่คิดกระตัง ทำ บอกวิธีไปทำให้ฟรี
ครับ ทานน้ำไม่ใช่เรื่องธรรมดานะปู่เนาะ
โอ้ น้ำนี่มันได้บุญทุกวันเลย แล้วพระใช้ทุกวัน อาสงทุกวัน ได้บุญทุกวันนะ
โอ้ย
ไม่จำเป็นไหนแล้วมีความสุข สุขใจสบายกายเลยแล้วนะ
ครับผม
ให้พระใช้ ญาติโยมใช้ในงานเนี่ย เรากิน เราอาบ เราชำระร่างกายสดใส โอ้โห
ทุกอย่าง
มันเป็นเรื่องสิ่งที่ดี
ครับ
เอ้ย มันเป็นเรื่องที่ดีเลย น้ำเนี่ย สุดยอดแล้วนะ
ครับ
ใครได้ทำก็หลวงปู่ หรือคนไม่ได้ทำที่อยากทำอนุโมทนามาก็หลวงปู่เนี่ย หลวงปู่ก็ขอให้มีความสุขทุกคนเลย
ครับ
ที่ดูช่องหมอรวย ดูช่องแม่ตุ๋ยเนี่ยนะ ช่วยกัน
ครับผม
ก็ยังมีงานให้ทำอีกนะ เดี๋ยวหลวงปู่จะบอกบุญอีก ให้มันเสร็จเป็นรูปร่างก่อนว่า เออ หลวงปู่นี่ทำจริงนะ ไม่ได้เอาเงินไปเหลวไหลไหนนะ
ครับผม ครับ
จะได้ช่วยกัน เออ แล้วก็ไม่ได้ให้ ไม่ได้ว่าถ้าไม่ทำแท้งไม่ทำอะไร หลวงปู่ก็ไม่บอกแล้ว ใครจะทำบุญช่วยก็ทำ ไม่ทำก็แล้วไป หลวงปู่ก็ซื้อของหลวงปู่เหมือนกัน ถูกตั้ง 5-6 หมื่นเหมือนกัน
ครับผม โอ้ สาธุครับปู่
ถ้าเป็น 7-8 แล้วก็เป็นแสน
ครับผม
7 8 42 ใบนะหมอรวยนะ
ครับผม
มาปิ้นถูก 13 ใบ
ครับผม วันนี้ปู่ให้เป็นตำลาวก่อนใช่ไหมครับปู่
ให้ลาว เดี๋ยวไทยอีกสัก ให้ไปอาทิตย์หน้าก็แล้วกันเนาะ
ครับผม ครับ
อาทิตย์หน้า เพื่อนางไม้จะมานะ
ครับผม
จะได้ไม่หลายคลิปนะ จะได้ไม่หลายคลิป
ครับผม
แล้วเลขเรามันไม่มีเลขล่างไง ที่จะปล่อยไปให้มันซื้อเลขล่างเนี้ยนะ
ครับผม
หลวงปู่ก็พยายามทำนะ ทำยังไงมันก็ไม่เข้า อันนี้มันโดดลงไปเฉยๆนะเนี่ยนะ
ครับผม
78 นะมันโดดลงไปเฉยๆ ปู่ว่ามาบนแล้วนะ ก็มา 9 มาทิ่มไป มันเป็น 9 มาแทน 7 อีก
ครับ
โอ้ ก็การอยู่ในกระบวนนี้แหละนะ มันมา 88 99 87 เนี่ย อะไรพวกเนี้ยนะ ที่ได้ผ่านมาแล้วนะ เราออกแล้วเราก็พูดได้ แต่ก็เลขคำนวณมันมาอย่างนั้นนะ
ครับผม
วันนี้หลวงปู่ก็จะปล่อยเลขไปทั้งหมดเลขสามตัว สามตัวสามเบอร์นะ
ครับผม แล้วก็
แล้วก็สองตัว สองตัวสี่เบอร์บนล่างเนี่ยนะ
ของลาวนะปู่เนาะ
บนของลาววันที่ 3 เนี่ยนะ วันที่ 3 พฤศจิกาเนี่ยนะ
ครับผม เอาเลขวิ่งนะครับปู่ เลขวิ่ง
มีเลขวิ่ง เลขแล่นที่คนขยันวิ่งเนี่ยนะ หลวงปู่ให้ไปสองหมายเลขนะ สองตัวบนล่างเลย หรือใครจะไปบนล่างที่ใครชอบก็แล้วแต่ แต่หลวงปู่ที่หลวงปู่ให้คือ 4 เป็นข้างล่างนะ 4 ล่าง
ครับผม
9 บน
4 ล่าง 9 บนนะปู่เนาะ
จ้า จับคู่สามตัวให้ไปที่ 907
907
947
947
7 086
086
สองตัวล่างเบอร์เดียว
ครับผม
94
94
บนสามเบอร์ 07 47 68
ครับปู่
แถมสี่ตัว คนที่ชอบเล่นสี่ตัว ถ้าตัดเล่นสี่ตัวได้ หรือคู่หน้าคู่หลังไปอุบลอุดรนั่นกันนะ
ได้ครับ
ให้ได้เลข 4907
4907 ครับผม
เน้น 94
ครับผม
07
07
สามตัวก็ 947 นะ
7 ครับ
ซื้อทุกตัวนะ ซื้อไปทุกตัว
ครับผม
วันจันทร์นี่ วันจันทร์จะส่วนมากแทบจะเกือบจะไม่พลาดสักงวดเลยนะ
วันจันทร์เข้าดีนะปู่เนาะ ครับผม
วันจันทร์วันพุธนี่เกือบจะไม่พลาดสักงวดเลย แต่เมื่อวันที่ผ่านมามันหลุดประมาณเป็น 00 เราไม่รู้จะทำไงเลย มืดตึ๊บเลย
ครับผม
ศูนย์มาสี่ตัวเลย มาคู่กันสี่ตัว เราก็ไม่รู้จะทำไง เป็น 9 เป็น 1 เป็น 9 เป็น 1 เป็น 0 เป็น 9 เป็น 1 เป็น 0 แล้วเราก็ลงไปไม่มาเลยไง ไม่มา ผมว่า โอ้โห ไม่รู้จะทำไง ก็บอกทุกคนว่าไม่รู้จะทำไง เลขมันมาอย่างนี้นะ ตายตัน
ครับผม
มันไม่ใช่ AI นะ
ครับ
ตันเลย มืดตึ๊บ วันนี้ก็มีแค่นี้นะ FC นะ หวยไทย
รอก่อนนะปู่เนาะ
ปู่ก็จะปล่อยอาทิตย์หน้านะ เผื่อรอก่อน รอแม่นางไม้ก่อนนะ
ครับผม
เราแม่นางไม้มันจะได้ไม่หลายคลิป จะได้ไม่สับสนนะ
ครับผม
ซื้อน้อยยิ่งดีนะ ได้ซื้อได้เยอะๆนะ
ครับผม
ถูกมันถูกเยอะ เออ ไม่ต้องไปดืนดาดนะ แล้วหวยไทยหลวงปู่นี่สามหมายเลขเลย ไม่ปล่อยพร่ำเพรื่อเลย สามหมายเลขนะ
ครับผม
ถ้าไม่ฝันนะ สามหมายเลขแค่นั้นนะ แล้วก็เน้นบน แทบไม่ลงล่างนะ เลขปักหลักงวดที่ผ่านมาวืดนะ ไม่เข้านะ 32 นะ มันมาเบิ้ลหมดเลย
ครับผม
ปีทั้งปีแทบไม่หลุดเลย หมอรวยนะสั่งขนมเชื่อได้เลยนะ
ครับผม
เลขปักหลักปู่นะ ปีนึงแทบไม่หลุด ไว้ใจได้เลยอะ บางคนขอซื้อสูตรแล้วไปขอซื้อยังไง เราก็เรียนมาแทบตาย
ครับผม
<laughs> ก็ให้ไปแล้วก็ดูเอาเองนี่ แม่ชีโทรมาขอซื้อสูตรหน่อยที่พระคุณเจ้า บอกก็ดูเอาเฮ้ย ไม่ต้องมาขอสูตรแล้ว พอทำให้ปวดหัว พระอาจารย์ปวดหัวคนเดียวพอแล้ว <laughs> เออ ดูหมอรวยแม่ตุ๋ยป้ายติดตามคุณป้ายดูเขาดูประเทศนอกประเทศนา สวีเดนมาติดหมอตุ๋ยนั่นน่ะ เออ
ครับผม
โน่น อะไรที่ทักษิณไปอยู่โน่น
ครับ
ดูไบโน่น เออ ไปใหญ่แล้ว บอกแม่ตุ๋ยโน่นดังไปใหญ่แล้ว เออ ไปไกล วันนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ
ครับผม
จะได้หางานต่อไปเนาะ
ผมขอทวนแป๊บนึงนะปู่ เผื่อไม่ถูกกับปู่ครับ เลขวิ่งมี 4 ล่างนะปู่เนาะ
9
9 บน
สี่ล่าง 9 บนจ้า
ครับ จับคู่สามตัว 907 947 086
ใช่
เลขล่างอย่างเดียว 94 นะปู่เนาะ
ใช่ ล่างตัวเดียวเลย 94
บนมี 07 47 68
จ้า
เลขสี่ตัวปู่ฝากมาคือ 4907 นะปู่เนาะ
จ้า หรือจะเพิ่มให้เขาอีกสักเลขก็ได้นะ หมอรวยนะ เพิ่ม 664 ไปตัวก็ได้ล่างนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวบอกหลวงปู่ทำไมไม่เอาหัวกลับลงมั่งอีก
<laughs> ใช่ครับปู่ ใช่ครับ
เออ นะ ครับผม ปู่ทำไมไม่เอาหัวกลับลงอีกอ่ะ เดี๋ยวเอางี้อีก
ครับผม
มันนิดเดียวเองไม่เป็นไรนะ
ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับปู่ กลับหัวอีกแล้วครับ ครับ
แปดหมายเลขแค่นั้นเอง
ครับผม
อย่างนี้ 100 บาทก็ซื้อได้สบาย
ครับ
แต่ 50 บาทก็ได้เยอะแล้ว แต่งวดที่แล้วนี่ โอ้โห ชุ่มฉ่ำหัวใจเลย คนที่บอกไปนี่ก็สุดยอดเลย หมอรวยปิดเครื่องหนีเลย
ครับผม
โอ้โห ไม่ไหว
ขอแต่เลขปู่เข้าอีกนะครับ
มัน
กับเลขนางไม้นะครับ เลขงวดรัฐบาลไทยนะปู่เนาะ
จ้า
ครับผม ครับ อนุโมทนาบุญ
มันดีใจกันสุดๆเลย ใครก็อยากจะคุย โทรมาแล้วก็โทรมาซ้อนกันหมด จะไปคุยกันไงรู้เรื่อง
<laughs> ปิดเที่ยงนี้เลยครับปู่
โอ้ 2 วันเนี่ยก็จะลงนะ
ครับผม ครับ
โทรมาขอหมายเลขบัญชี โทรมาขอเปิดดวง โทรว่ามันไม่ได้ซื้ออะไรก็ไม่รู้ ลงเราหมดเลย โอ้โห ปิดเครื่องหนี งานกันยุ่ง
ครับผม
เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยไม่ได้ทำเลย เพิ่งจะทำเมื่อคืนนี้ โอ้ย
ครับผม
แล้วเช้ามาก็ไปแต่งงาน เดี๋ยวบ่ายๆ จะไปฉันหน้าศพอีก เอา วันนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกคนนะที่ดูหลวงพ่ออยู่ มีโชคมีชัยกับหลวงพ่อก็ติดตามไป หรือมีดวงกับคนอื่นก็ตามคนอื่นได้ แต่ก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมอรวยกับแม่ตุ๋ยติดตามไป
ครับผม ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้กันนะ จะได้มีกำลังใจทำงาน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมานะชาลิติเลย ทางช่องหมอรวยแม่ตุ๋ยก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองเลยนะ เงินไหลมานะชาลิติเลย สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลังเลย สาธุเลย
สาธุครับ นมัสการครับ โอ้ กินหมูเว้ย เอากินหมูกิน